สวัสดีจ้าพ้อกันกับหล้าน้อยเมืองขอนแก่นอีกแล้วจ้าช่องพาเฮ็ดพาทำพากินพาสร้างรายได้จ้ามามาจ้ามื้อนี้หล้าสิพามาเฮ็ดน้ำตกจ้าน้ำตกรสแซ่บรสจี๊ดจ๊าดนะจ้าสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ามาเบิ่งจ้าสูตรหล้าหล้าสิพาเฮ็ดจั่งใดเครื่องปรุงเฮามีอีหยังแหน่เครื่องปรุงเฮาก็สิเป็นหมูย่างจ้าหมูที่ย่างมาแล้วเนาะส่วนอันนี้ก็สิเป็นบักนาวจ้าหอมซอยจ้าหอมแดงหัวหอมแดงเฮาอูมามิรสดีจ้ะข้าวคั่วบักพริก แล้วก็มีต้นหอมผักหอมเปรย์แล้วก็ผักโหระพาแล้วก็ใบบักกูดหั่นมาจากอยู่ในนี้แล้วก็น้ำปลาจ้ะมามาจ้ามาลงมือเฮ็ดกันจ้ามารับชมแล้วก็ติดตามหลานน้ำเด้อจ้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้หลานน้ำเด้อจ้ามามาเฮามาปรุงกันจ้าบาดนี้ อันดับแรกเด้อจ้าเอาหมูย่างเฮานะจ้ามาลวนอีกรอบเด้อจ้าผู้ใดบ่ลวนก็ได้เด้ออันนี้มันมันเย็นแล้วจ้ะแล้วก็แฟนหลาเพิ่นบ่กินเนื้อสุกๆดิบๆเนาะนี่จ้ะเฮาเอาเนื้อมาลวนแล้วจ้ะเฮาใส่อีหยังลงไป ใส่รสดีกับอูมามิจ้ะเพราะว่าเฮาสิได้น้ำซุปในนี้เนาะจ้ะนี่จ้ะรสดีกับอูมามิแล้วเฮาก็ลวน ขออนุญาตลวนแป๊บนึงเด้อจ้าจ้ะลวนเพิ่นเนาะให้เพิ่นสุกจักหน่อยจ้ะผู้ใดบ่ลวนก็ได้เด้อจ้าสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะนี่จ้ะหลังจากที่เฮาลวนเสร็จแล้วเด้อจ้ะเฮาก็มาทำการปรุงกันเลยจ้ะการปรุงเฮาก็ง่ายๆจ้ะบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหยังหลายพริกข้าวคั่วจ้ะบักนาวจ้ะอย่าเพิ่มใส่หลายนะจ้ะบักนาวใส่ชิ้นเดียวไปก่อนจ้ะน้ำปลาจ้ะสูตรเด็ดของหลาจ้ะหลาใส่ปลาร้านำจ้ะเหยาะปลาร้าลงไปนิดนึงจ้ะทำการคนจ้ะอันนี้สูตรของหลาเด้อจ้ะคนลงไปจ้ะ พอหลังจากนั้นจ้ะให้เราใส่หอมซอยจ้ะลงไปมื้อนี้เตาสกปรกเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดกับข้าวของก็แล้วเมื่อกี้นี้บ่ทันได้ขัดจ้ะกะว่าเฮ็ดกับข้าวอิ่มหมดแล้วค่อยสิได้ขัดจ้ะใส่หอมซอยลงไปจ้ะหอมแดงซอยเฮาเนาะตามด้วยนี่จ้ะผักที่เฮาหั่นไว้จ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ล่ะจ้ะหน้าตาก็สิออกมาจั่งซี้เนาะมาจ้ามาจัดจานกันจ้าบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องน้ำตกจ้าน้ำตกรสแซ่บจี๊ดจ๊าดจ้ะเป็นตาแซ่บบ่จ้าพร้อมข้าวเหนียวจ้ะกระติบหนึ่งฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้หลาน้อยเมืองขอนแก่นนำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าก็มาฝากน้ำตกหมูไว้ให้กินจ้าสำหรับคลิปนี้ขอก็กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า